สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ สำหรับคลิปนี้มาดูคำคมน่ารักน่ารักของซ้อแอนนะคะ โพสได้ดีมากๆเลย แอดเข้ามาอ่านแล้วโดนใจก็เลยเอาคำคมน่ารักน่ารักมาฝากต่อแม่ๆนะคะ ซ้อแอนโพสต์ว่าคนเก่งในวันนี้ก็เริ่มจากคนไม่เก่งมาก่อน คนรวยในวันนี้ก็เริ่มจากคนจนมาก่อน เฒ่าแก่ในวันนี้ก็เริ่มจากลูกจ้างมาก่อน ทุกอย่างล้วนเริ่มต้นจากก้าวแรก ถ้าไม่มีก้าวแรกก็ไม่มีก้าวต่อไป สุดยอดจริงๆ ไม่แปลกใจทำไมซ้อแอนถึงประสบความสำเร็จ มี เอฟ ซี ติดตามมากมายขนาดนี้ ซ้อแอนมีแนวคิดดีๆแบบนี้นี่เอง